ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทจสตอรี่นะคะป้ามาเบิ่งเลยตับ อืม
ห่วยห่วยห่วยเม็ดทรายอย่ากระโดดมาเด้อ
ปลาร้าแซ่บ นัวดี
เม็ดทรายเบาๆเด้อเม็ดทราย
โอเคเม็ดตาเม็ดทรายเข้าตาแอดแอนแล้วนะต้องระวัง
สามมนชอบซื้อนี่มาให้กิน นะ
ใช่
สามมนชอบซื้อนี่มาให้
กินเลย
แซ่บแซ่บ ต้องหาช้อนมาอีกอันหนึ่งไหม
ไม่ใช้มือได้ไหม
อ่าเอาเลยเอาเลยสะ
ได้
เอา
ตามสบายค่ะ
เอาเลย
<laughs> ช้อนมันไม่มีแล้วมีไม่ใช้มือเลยค่ะดิ
อืมฟรี ฟรีสไตล์
อืม
ลองกินนะ อันนี้เอากลับไปกินได้
แซ่บ
อันนี้ผัดไทย
นี่เอานี่นี่แต่เมื่อวาน
แล้วผัดไทยร้านไหนอ่ะพี่
เออร้านส้มตำจ้ะ
ร้านส้มตำเหรอ
จ้ะผัดหมี่จ้ะ
ร้านปิกนิกน่ะเหรอ
ผัดหมี่ไม่ใช่ผัดไทยที่อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านแหละ
อ๋อมี
คล้ายๆกันนั่นแหละ
ไม่คล้ายค่ะคนละอย่าง อันนี้ผัดหมี่อีสาน
อ๋อเหรอ
เป็นผัดหมี่นะไม่ใช่ผัดไทย
อ๋อไม่ไม่ไม่ใส่เนื้อไม่ใส่อะไรนะเนาะ
ถ้าเป็นของไทยก็จะใส่กุ้งใส่ถั่ว นะใส่
อ๋อ
ถ้าผัดไทยจะใส่เครื่องเยอะ
นั่นแหละ
มีเนื้อมีอะไรด้วย มีถั่วด้วย
ก็ช่วงบ่ายนะได้กิน เผ็ดๆนะซีดๆเสียดายแอนนุกี้ไม่ได้มาด้วยยังเจ็บท้องยังไม่หายดี
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น
แม่ถิ่นมากินส้มตำไหม
น่าสงสารผู้หญิงอ่ะ
ครับ วันสองวันแรก
นี่เวลาเป็น
เจ็บท้องอันเป็นรอบเดือนน่ะเหรอเหมือนกันเลยนี่นะไข้แตกคุณ
นี่เวลาเป็นจะปวดหัว
อืม
จะไม่ปวดท้อง
เดินไม่ได้เลยค่อยนะ
จะจะปวดหัวแล้วก็ปวดหลัง
ครับ
เป็นเหมือนกันเลยแบบ งานเข้าเลยแหละไม่ทำอะไรเลยแหละช่วงนั้นแหละสองสามสี่วันนี้โอ้ไม่ทำอะไรเลย ข้าวก็ไม่ได้กินแบบเกือบตายไปละ
<laughs>
นี่เวลาเวลาจะมาก็คือมันจะขึ้นหัวก่อนเลยจะนอนปวดหัวแบบเหมือนไมเกรน
อืม ใช่ใช่โอ้เป็นเหมือนกัน ก็แบบโอ้ยแบบทรมานเถอะเด้อ
ร้านส้มตำครับ
เป็น
แล้วบอกว่าเงินมาซ่านบ่นี่ก็เห็นแต่อยู่ในนี่หลักเงินอยู่บ่ล่ะ เออแล้วก็แล้วบอกก็เห็นแต่เราอยู่แต่ในนี่ ไม่ไม่เพิ่นกลับบ้านเพิ่นอยู่บ่ เออเพราะว่าเออแต่คือดอยเมื่อนั้นมันบ่ได้มา
มาค่ะมากิน
มาด้วยครับแม่
ตำว่า
ส้มตำ ปลาร้านัวดี
ปลาร้าด้วย ร้านอยู่ไอ้หน้าบ้านที่หนูเช่าอยู่อ่ะ
โอ้ โอ้สนุกปลาร้านี่บ่ละใจ
ซุป
บอก
จ้ะ
โน่แท้
ปลาร้าต้ม
เออ
ปลาร้าต้มกินเอง
เพราะทางนี้ท นี่เขาเจ้าใส่โนเนาะอันนั้นกินน้ำมูบ่ได้ กินน้ำมูบ่ได้แอนนั่น
อ่า
แล้วกินน้ำมูบ่ได้แล้วแล้วถือศีล
โอ้ยได้
<laughs> กินได้แต่ของตัวเอง
อืม
แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องห่อมากินแบบนี้บ่
อ๋อเอฟ
จ้า
ซี สั่งอาหารเจสำเร็จมาให้
นั่นแหละแต่ว่าเขาแต่ห่อมาให้แต่ทำที่บ้าน
ใส่ถุงมาเลยค่ะ
ฮะ
ใส่ถุงมัน
ใส่ถุงมาเลยก็มันเป็นอาหารสำเร็จ
โอ้มันง่ายเนาะซุมื้อโอ้บ่เอ้า
ค่ะเพิ่นสั่งแบบอาหารสำเร็จมาให้ เดี๋ยวมาอีกสองลังค่ะ
บ่เอ้า
ค่ะเพิ่นสั่งมาแล้ว
โอ้โอ้เจ้าสิเป็นกล่องกันเลยบ่ยากเลย
ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะมาถึงเปิดเปิดกินได้เลยค่ะ
ไม่ได้อบไม่ได้อะไร
ไม่ต้องค่ะกินแบบสำเร็จเลย
เอา เออง่ายแค่เจ้าเออซุมื้อเขาทันสมัยเนาะ
ค่ะ <laughs>
ไอ้ชัยเอ้ยเฮ็ดดีๆเด้อเป็นกำลังใจให้อยู่เด้อ
น่า
บ่ปากบ่ติ
ถ้ากินข้าวเพื่อ
เออเราจอยเจ้ากับบำรุงเราแน่
แต่มื้อเช้านี่บ่กินข้าวซื้อมาให้กินก็บ่กิน
บ่เฮ็ดเวียกหลายมันบ่แม่นมันก็บ่อยาก
จ้ะ
อยาก
คัดนี่
แซ่บเด้ออันหนูแสดงว่าไปนี่นอนในรถเจ้าน่ะ
แม่น จอดนอนค่ะ
เราเคยนอนนอนเว้นเราเคยนอนเว้น
จ้า
มันรถเพิ่นหลีกรถหมู่อยู่บ่ล่ะหั่นน่ะ
หลีกอยู่จ้าหลีกอยู่
บ่ บ่
ค่ะ
มันสิบ่ฮู้จักความปานนั้นก็หกสิบกว่าละ รถน้องรถน้องเขาให้ไอ้ไมกี้ไมกี้เบิ่งรู้ว่าซั่นมันคือนิ่มดีแต่ดอก
อ๋อ
เอาผาดติแม่
ไปขับเบิ่งแล้วเออมันนิ่มแล้วเลยบอกว่าเอาจะไปขับของน้องรู้ว่าซั่น บ่แม่นของเจ้าของดอก
อืม
บ่รวยปานนั้นดอก ข้าราชการบ่ได้รวยปานนั้นดอก
จ้า
น้อง
พี่แอนไม่คู่นะ ไม่คู่นึง คุณแอนไร
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บอยู่
ไข่ปิ้งก็แซ่บ
เอออัน อันมันตะหนูดิมันนัวๆของเจ้าเด้อล่ะเนาะ
เขาเจ้าต้มเอง
มันมันนัว
อืม
จ้ะต้มเองปรุงเอง ว่า
บ่มีบ่มีขายบ่เฮือนนี่ฮะ
เพิ่นก็เห็นเพิ่นใส่ขวดขายเลยล่ะจ้ะ
มีอยู่บ่อยู่แถวใดอยู่แถวใดบ่บ่ทางไหนเออบ่ฮู้ดอกเพราะว่า
จ้ะ
บ่รู้ดอกเพราะว่าไม่รู้จักเจ้าเช้าแต่เห็นอยู่อันมันลงในคลิปนี่เห็นอยู่จะบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องไหนดอก
เลี้ยวซ้ายแล่นไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มันบ่ฮู้ดอก
จ้ะไปนี่
จะไปเปิดหัวเปิดหัว
จ้ะ
เปิดหัวบ่ฮู้แล้วดีละ
ไปนี่ลอย
เอาในเพิ่นเมื่อบ้านบ่เมื่อวานก็เห็นเพิ่นอยู่นี่เมื่อวานนี่
ไปไปมามาอยู่ครับ
บ่
มันมาสองรอบแล้วเพื่อนกับสงสัยแล่นเนื้อเฮือนแล้วกับ
โอ้
เดี๋ยวมาอีก
บ่เพราะว่าเมื่อวานก็เห็นพากันซื้อรถอันนี้อยู่เมื่อวาน
จักรยานไฟฟ้าเพื่อนน่ะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นจะไปซื้อ เอ้ามันขี่ไปไสได้นะหรือขี่เข้าทางอันแบบอันนี้บ่อัน
อ่าที่ได้เบิร์ดค่ะ
เข้าในเมืองก็ได้
ไม่ได้
เออมันบ่ได้บ่แม่นบ่มันได้แต่แถวโคกแถว
เดี๋ยวกับกับอีสาน
เออแถวโคกแถวหยังได้
ไว้อยู่แล้วเราจะเอาสบายใจเฮ็ดจังสิ
เผ็ดขนาดไหน
ในเมืองมันเหมือนบ่มีทะเบียน
อืม โอ้ยังอยู่ยังอยู่
เจ้าบ่กินเผ็ดตัว
กินกินได้อยู่ครับแต่บ่กินหลายครับเนี่ย
บ่
ไม่เหมือนหนูเลย
กินพวกแบบเอ่อกระใสสักหน่อย
บ่
หนูกินได้เบิดมือ
กินได้นิดหน่อย
อืมแม่นเจ้ามักจะตำส้ม
กินได้นิดหน่อยกินเผ็ดเยอะไม่ได้
บ่อันนี้อันนี้เพิ่นอยู่แถวใดซะเนี่ย
หนูอยู่ในเมืองจ้า
อยู่ในสกลเฮาบ่
อำเภอพะนานี่จ้า
บ่เจ้าอยู่อำเภอพะนาเจ้าเพิ่นได้อันกูเติงอยู่บ่
มันมันใหญ่ได้จ้า
พะนา
มันอยู่บ้านเลย
กูเติงเราเฮ็ดอันเราเฮ็ดแบบเสริมสวยหั่นนะ
อ๋อจ้าจ้าหนู
เอ็ม
อืม
ก็เป็นช่างทำสวย
เราเป็นเราเป็นกู
เอาบัตรบัตร
แต่เพิ่นรับจ้ะเราเป็นกู
รองเท้าหนู
ส้มตำจ่าเอ็ม
อันเดิมเหรอ
อันเดิมอันเดิม
นะเจ้านี่ถือเลขบ่บ่หนึ่งสองงวดแล้วบ่เจ้าลอตเตอรี่
ดีแล้ว
บัดบ่ถือบ่ได้มากาก็ดีใจว่าซั่น
<laughs>
บัดบ่ถือ
ซื้อหนึ่งศูนย์มากัน
แม่นบ่
คือหนึ่งศูนย์เหมือนกัน
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างละยี่สิบใบ
ออกให้แน่เนาะ
หนูใส่เหงื่อเลย
ถ้าออก
ป้าป้าผิวที่นี่เนาะนายใหญ่ต้องตรงเนาะ
ถ้าออกศูนย์หนึ่งอ่ะปิดซอยเลี้ยงอ่ะ
อืม
บ่คิดว่าสิมาเห็นจ่าเอ็มได้มื้อนี้ เพราะว่าอัน อันเพิ่นไผบ่ถามเจ้าว่าอันมันปิดบ่มือมือมือปกติวันศุกร์ใช่ไหมจะว่า
อ๋อครับ
เอามานั่งกิน
แต่วันนี้วันศุกร์นะนะก่อนนะเอ้าคือไผผู้มาถามว่าเป็นวันคาราตะอิหยังก็อิหยังคัตฤกษ์บ่
เป็นวันวันเกิดราชินีมัน
แม่นบ่
วันนักขัตฤกษ์บ่
ไม่น่าใส่ชุดสีม่วงเลย
ฮะ
วันเกิด
ไม่ใช่ไม่ถูก ของเพื่อนนี่ของราชินีองค์ใหม่เนี่ยชุดสีอะไรไม่รู้
อันนี้อันนี้ของประเทศได้สีนี่น่ะ
วันเพิ่นเพิ่นเกิดวันที่สองมาที่นี่ไหมอ่ะ
สีม่วงนะพระเทพ
วันที่สาม
ที่สามเหรอสามเมษาเอานึก
บ่
สามมิถุนา
ว่าสองเมษาเอา
<laughs>
มื้อนี้ละ
โอ้มื้อนี้แหละเออ
ยังวะ เออ เมื่อวานผมยังได้ลงนามถวาย
เมษามา
โอ
พระพรอยู่
อ้
อยู่ค่ายืนะ
ม
อันอยู่ค่ายใดก่อนล่ะจ่าเอ็ม
อยู่อุดรครับ
เจ้าอยู่ค่ายใดล่ะ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ทางไหนหือ
อยู่อุดร
ฮู้อยู่อยู่ดอนอยู่บ่องใด
อยู่ ศรีธาตุ ศรีธาตุอำเภอศรีธาตุ
เออ